เหตุเสื่อมและเหตุเจริญแห่งทรัพย์ เหตุเสื่อมแห่งทรัพย์สี่ประการ พยัคฆปัชชะ โภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบย่อมมีทางเสื่อมสี่ประการคือ 1. ความเป็นนักเลงหญิง 2. ความเป็นนักเลงสุรา 3. ความเป็นนักเลงการพนัน 4. ความมีมิตรสหายเพื่อนฝูงเลวทราม พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนทางน้ำเข้าสี่ทาง ทางน้ำออกสี่ทางของบึงใหญ่มีอยู่ บุรุษปิดทางน้ำเข้าเหล่านั้นเสีย และเปิดทางน้ำออกเหล่านั้นด้วย ทั้งฝนก็ไม่ตกลงมาตามที่ควร พยัคฆปัชชะ เมื่อเป็นอย่างนั้น ความเหือดแห้งเท่านั้นที่หวังได้สำหรับบึงใหญ่นั้น ความเต็มเปี่ยมไม่มีทางที่จะหวังได้ ข้อนี้ฉันใด พยัคฆปัชชะ ผลที่จะเกิดขึ้นก็ฉันนั้น สำหรับโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบอย่างนี้แล้ว ย่อมมีทางเสื่อมสี่ประการคือ 1. ความเป็นนักเลงหญิง 2. ความเป็นนักเลงสุรา 3. ความเป็นนักเลงการพนัน และ 4. ความมีมิตรสหายเพื่อนฝูงเลวทราม เหตุเจริญแห่งทรัพย์สี่ประการ พยัคฆปัชชะ โภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบย่อมมีทางเจริญสี่ประการคือ 1. ความไม่เป็นนักเลงหญิง 2. ไม่เป็นนักเลงสุรา 3. ไม่เป็นนักเลงการพนัน 4. มีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงาม พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนทางน้ำเข้าสี่ทาง ทางน้ำออกสี่ทางของบึงใหญ่ บุรุษเปิดทางน้ำเข้าเหล่านั้นด้วย และปิดทางน้ำออกเหล่านั้นเสีย ทั้งฝนก็ตกลงมาตามที่ควรด้วย พยัคฆปัชชะ เมื่อเป็นอย่างนั้น ความเต็มเปี่ยมเท่านั้นที่หวังได้สำหรับบึงใหญ่นั้น ความเหือดแห้งเป็นอันไม่ต้องหวัง ฉันนี้ฉันใด พยัคฆปัชชะ ผลที่จะเกิดขึ้นก็ฉันนั้น สำหรับโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นโดยชอบอย่างนี้แล้ว ย่อมมีทางเจริญสี่ประการ 1. ความไม่เป็นนักเลงหญิง 2. ไม่เป็นนักเลงสุรา 3. ไม่เป็นนักเลงการพนัน และ 4. มีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงาม อบายมุขหก ทางเสื่อมแห่งทรัพย์หกทาง คหบดีบุตร อริยสาวกไม่เสพทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์6ทาง อบายมุข6คือ 1. การประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ 2. การประกอบเนืองๆซึ่งการเที่ยวไปในตรอกต่างๆในเวลากลางคืน เป็นทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ 3. การเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมาเป็นทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ 4. การประกอบเนืองๆซึ่งการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ 5. การประกอบเนืองๆซึ่งการคบคนชั่วเป็นมิตรเป็นทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ 6. การประกอบเนืองๆซึ่งความเกียจคร้านเป็นทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ โทษของอบายมุขแต่ละข้อ คหบดีบุตร โทษในการประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมี6ประการคือ 1. ความเสื่อมทรัพย์อันผู้ดื่มพึงเห็นเอง 2. ก่อการทะเลาะวิวาท 3. เป็นบ่อกเกิดแห่งโรค 4. เป็นเหตุเสียชื่อเสียง 5. เป็นเหตุไม่รู้จักละอาย 6. เป็นเหตุทอนกำลังปัญญา คหบดีบุตร เหล่านี้แลคือโทษ6ประการในการประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คหบดีบุตร โทษในการประกอบเนืองๆซึ่งการเที่ยวไปในตรอกต่างๆในเวลากลางคืนมี6ประการคือ 1. ผู้นั้นชื่อว่าไม่คุ้มครองไม่รักษาตัว 2. ผู้นั้นชื่อว่า ไม่คุ้มครองไม่รักษาบุตรภรรยา 3. ผู้นั้นชื่อว่า ไม่คุ้มครองไม่รักษาทรัพย์สมบัติ 4. ผู้นั้นชื่อว่าเป็นที่ระแวงของคนอื่น 5. คำพูดอันไม่เป็นจริงในที่นั้นๆย่อมปรากฏในผู้นั้น 6. เหตุแห่งทุกข์เป็นอันมากย่อมแวดล้อมผู้นั้น คหบดีบุตร เหล่านี้แลคือโทษ6ประการในการประกอบเนืองๆซึ่งการเที่ยวไปในตรอกต่างๆในเวลากลางคืน คหบดีบุตร โทษในการเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมามี6ประการคือ 1. รำที่ไหนไปที่นั่น 2. ขับร้องที่ไหนไปที่นั่น 3. ประโคมที่ไหนไปที่นั่น 4. เสภาที่ไหนไปที่นั่น 5. เพลงที่ไหนไปที่นั่น 6. เถิดเทิงที่ไหนไปที่นั่น คหบดีบุตร เหล่านี้แลคือโทษ6ประการในการเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมา คหบดีบุตร โทษในการประกอบเนืองๆซึ่งการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมี6ประการคือ 1. ผู้ชนะย่อมก่อเวร 2. ผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไป 3. ย่อมเสื่อมทรัพย์ในปัจจุบัน 4. ถ้อยคำของคนเล่นการพนันซึ่งไปพูดในที่ประชุมฟังไม่ขึ้น 5. ถูกมิตรอมาตย์หมิ่นประมาท 6. ไม่มีใครประสงค์จะแต่งงานด้วยเพราะเห็นว่าชายนักเลงเล่นการพนันไม่สามารถจะเลี้ยงภรรยาได้ คหบดีบุตร เหล่านี้แลคือโทษ6ประการในการประกอบเนืองๆซึ่งการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คหบดีบุตร โทษในการประกอบเนืองๆซึ่งการคบคนชั่วเป็นมิตรมี6ประการคือ 1. นำให้เป็นนักเลงการพนัน 2. นำให้เป็นนักเลงเจ้าชู้ 3. นำให้เป็นนักเลงเหล้า 4. นำให้เป็นคนลวงผู้อื่นด้วยของปลอม 5. นำให้เป็นคนโกงเขาซึ่งหน้า 6. นำให้เป็นคนหัวไม้ คหบดีบุตร เหล่านี้แลคือโทษ6ประการในการประกอบเนืองๆซึ่งการคบคนชั่วเป็นมิตร คหบดีบุตร โทษในการประกอบเนืองๆซึ่งความเกียจคร้านมี6ประการคือ 1. ชอบอ้างว่าหนาวนักแล้วไม่ทำการงาน 2. ชอบอ้างว่าร้อนนักแล้วไม่ทำการงาน 3. ชอบอ้างว่าเวลาเย็นแล้วแล้วไม่ทำการงาน 4. ชอบอ้างว่ายังเช้าอยู่แล้วไม่ทำการงาน 5. ชอบอ้างว่าหิวนักแล้วไม่ทำการงาน 6. ชอบอ้างว่ากระหายนักแล้วไม่ทำการงาน เมื่อเขามากไปด้วยการอ้างเลส ผลัดผ่อนการงานอยู่อย่างนี้ โภคทรัพย์ที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็ถึงความสิ้นไป คหบดีบุตร เหล่านี้แล คือโทษ6ประการในการประกอบเนืองๆซึ่งความเกียจคร้าน